สวัสดีครับ ก่อนหน้านี้ผมได้แนะนำวิธีดาวน์โหลดคลิป เซฟคลิปวิดีโอจาก Facebook ทั้งจากเพจ Facebook และวิดีโอในหัวข้อ Watch สามารถดาวน์โหลดได้จากแอป Facebook โดยตรง หลังจากที่แชร์คลิปไปเพื่อนๆหลายคนได้สอบถามเพิ่มเติมเข้ามา ถึงวิธีการดาวน์โหลดคลิปในแบบความละเอียดสูง ภาพคมชัดขึ้นว่าต้องทำยังไง มีวิธีง่ายๆไหม ทำได้หรือเปล่า หลังจากที่ผมไปทดลองทดสอบหาทางมาหลายวิธี ตอนนี้เจอวิธีที่ทำได้ง่ายๆ และทำได้ฟรี สามารถดาวน์โหลด สามารถเซฟวิดีโอจาก Facebook แบบคมชัด Full HD หนึ่งพันแปดสิบ พี และไม่ได้หยุดเพียงเท่านั้นครับ เพราะสามารถดาวน์โหลดวิดีโอความละเอียดสูงขึ้นที่ สอง เค จนถึงสูงสุด สี่ เค ได้สบายๆเลยครับ ทำได้ง่ายๆ ทำได้ฟรี เราไปดูวิธีกันเลยครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ผมจะได้ทราบและทำคลิปแบบนี้บ่อยๆ และอย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆในทุกวันด้วยครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดาวน์โหลดคลิปวิดีโอ มีสิ่งสำคัญที่เพื่อนๆต้องทราบก่อนนั่นคือ วิดีโอแต่ละคลิปที่อยู่ในเพจ Facebook หรือ Facebook Watch นั้นมีความละเอียดต่างกันไปครับ ขึ้นอยู่ว่าผู้ที่อัปโหลดเลือกไฟล์วิดีโอความละเอียดแบบไหนมาครับ ถ้าเลือกไฟล์วิดีโอที่มีความละเอียดสูง เราก็จะสามารถดาวน์โหลดไฟล์วิดีโอความละเอียดสูงมาเก็บไว้ได้ แต่ถ้าไม่มีความละเอียดสูงมีแต่ความละเอียดต่ำ เราก็จะดาวน์โหลดได้แต่ไฟล์ที่มีความละเอียดต่ำเท่านั้นนะครับ เพราะเราไม่สามารถดาวน์โหลดไฟล์ที่มีความละเอียดสูงไปกว่าต้นฉบับที่เราดาวน์โหลดมาได้นั่นเองครับ ซึ่งวิธีเช็คว่าคลิปวิดีโอแต่ละคลิปมีความละเอียดสูงหรือไม่ หรือมีความละเอียดเท่าไหร่ ทำได้ง่ายๆ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีกันครับ และอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญก็คือในการดาวน์โหลดไฟล์วิดีโอนั้น เราจะดาวน์โหลดไฟล์วิดีโอที่มีการแชร์เป็นสาธารณะนะครับ วิดีโอไหนที่เป็นส่วนตัวเราจะไม่สามารถดาวน์โหลดได้เลยครับ เอาละครับ เราไปดูวิธีการต่างๆกันเลย ขั้นตอนแรกเราจะไปดูวิธีการเช็คความละเอียดของวิดีโอ และการ Copy Link ของวิดีโอที่จะดาวน์โหลดกันครับ โดยวิธีการจะต่างกันนิดหน่อยสำหรับวิดีโอในหน้าเพจของ Facebook และวิดีโอจากหน้า Watch ครับ เราไปดูวิธีการสำหรับเพจ Facebook กันก่อน ให้เพื่อนๆเปิดไปยังโพสต์ที่มีวิดีโอที่ต้องการดาวน์โหลด ให้แตะปุ่ม Play เพื่อเริ่มต้นเล่นวิดีโอ จากนั้นแตะบนวิดีโอหนึ่งครั้งเพื่อเปิดปุ่มควบคุม แล้วแตะปุ่มเฟืองด้านล่าง เมนูจะแสดงขึ้นมาให้แตะเลือกคุณภาพ เพื่อนๆจะเห็นว่าไฟล์วิดีโอนี้มีความละเอียดต่างๆ ที่เราสามารถเลือกดูเลือกดาวน์โหลดได้ เพียงเท่านี้เราก็รู้แล้วครับ ว่าจะสามารถดาวน์โหลดวิดีโอนี้ในแบบความละเอียดสูงได้หรือไม่ ถ้าเห็นความละเอียดที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี แบบนี้ก็มั่นใจได้ครับ ว่ามีความละเอียดสูงให้ดาวน์โหลดแน่ๆ จากนั้นให้เพื่อนๆแตะพื้นที่นอกกรอบคำสั่งเพื่อปิดได้เลยครับ จากวิธีดูความละเอียดดูคุณภาพของคลิปวิดีโอ เราไปดูวิธีง่ายๆในการ Copy Link ของวิดีโอที่จะดาวน์โหลดกันครับ ให้เพื่อนๆแตะคำสั่งแชร์ด้านล่างวิดีโอ ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะคำสั่งตัวเลือกเพิ่มเติม แล้วแตะคัดลอกเพื่อคัดลอกลิงก์ของคลิปวิดีโอนี้เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ ถัดมาเราไปดูวิธีการเช็คความละเอียดและ Copy Link ของคลิปวิดีโอจาก Facebook Watch กันครับ ให้เพื่อนๆเปิดไปยังวิดีโอใน Facebook Watch ที่ต้องการดาวน์โหลดได้เลยครับ วิธีง่ายๆในการเช็คว่าวิดีโอนี้มีความละเอียดเท่าไหร่ ให้แตะปุ่ม Play เพื่อเริ่มต้นเล่นวิดีโอ จากนั้นแตะบนวิดีโอหนึ่งครั้งเพื่อเปิดปุ่มควบคุม แล้วแตะปุ่มเฟืองด้านล่าง เมนูจะแสดงขึ้นมา ให้แตะคำสั่งคุณภาพ เพื่อนๆจะเห็นว่าไฟล์วิดีโอนี้มีความละเอียดสูง Full HD หนึ่งพันแปดสิบ พี ให้เลือก และยังมีความละเอียดอื่นๆ ให้เลือกได้อีกด้วย ซึ่งไม่จำกัดความละเอียดที่ Full HD หนึ่งพันแปดสิบ พี แต่ยังมีความละเอียดที่ หนึ่งพันสี่สิบ พี หรือที่เรียกกันว่าความละเอียดแบบ สอง เค นั่นเอง และที่สำคัญมี สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ พี หรือความละเอียดที่ โฟร์ เค ให้เลือกอีกด้วยครับ มีตัวเลือกที่คมชัดมากๆ ให้เลือกดูและเลือกดาวน์โหลดได้เลยครับ ซึ่งตัวเลือกความละเอียดนี้จะขึ้นอยู่กับผู้ที่อัปโหลดนะครับ ว่าเลือกไฟล์วิดีโอที่มีความละเอียดแบบไหน เลือกไฟล์วิดีโอที่มีความละเอียดเท่าไหร่มาโพสต์บน Facebook นั่นเองครับ แต่ละเพจ Facebook และ Facebook Watch ก็จะต่างกันไป เพื่อนๆต้องลองเลือกลองค้นหากันดูครับ ด้วยวิธีง่ายๆนี้เพื่อนๆก็รู้แล้วครับ ว่าจะสามารถดาวน์โหลดไฟล์วิดีโอนี้ในแบบความละเอียดสูงได้หรือไม่นั่นเอง ให้เพื่อนๆแตะบนพื้นที่ด้านบนเพื่อปิดกรอบตัวเลือกคุณภาพ ตอนนี้เพื่อนๆก็รู้วิธีง่ายๆในการเช็คความละเอียดเช็คคุณภาพของคลิปวิดีโอใน Facebook Watch กันแล้วครับ สำหรับวิธีการ Copy Link ของวิดีโอที่จะดาวน์โหลดก็ทำได้ง่ายๆ ให้เพื่อนๆแตะคำสั่งแชร์ด้านล่าง ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะคำสั่งคัดลอกลิงก์เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ ตอนนี้เพื่อนๆก็ได้วิธีการ Copy Link ของวิดีโอที่ต้องการดาวน์โหลดจากเพจ Facebook และจาก Facebook Watch ให้เลือกใช้กันแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะไปดาวน์โหลดกันแล้วครับ ให้เพื่อนๆเปิดแอป Safari ขึ้นมา แล้วเปิดไปยังเว็บ SnapSave ลิงก์ไปยังเว็บนี้เพื่อนๆสามารถดูได้ที่มุมบนซ้าย หรือในคำอธิบายใต้คลิปได้เลยครับ เมื่อเปิดหน้าเว็บขึ้นมา ให้แตะในช่องวาง ยู อาร์ แอล ของวิดีโอ Facebook เพื่อเลือก จากนั้นแตะซ้ำอีกครั้ง เมนูคำสั่งวางจะแสดงขึ้นมา ให้แตะบนคำสั่งวาง เพื่อวางลิงก์ที่เรา Copy มาได้เลยครับ แล้วแตะปุ่มดาวน์โหลด จากนั้นรอให้เว็บทำการประมวลผลให้กับเรา ขั้นตอนนี้จะใช้เวลาต่างกันไปนะครับ ขึ้นกับความยาวของคลิปวิดีโอ ถ้าคลิปวิดีโอยิ่งยาวก็จะใช้เวลาในการประมวลผลนานขึ้นนั่นเองครับ ให้รอจนการประมวลผลสำเร็จเรียบร้อย ในหน้าจอตัวเลือกดาวน์โหลดที่แสดงขึ้นมา เพื่อนๆจะเห็นตัวเลือกความละเอียดที่เราสามารถเลือกดาวน์โหลดได้ครับ โดยรายการตัวเลือกนี้จะขึ้นอยู่กับว่าไฟล์ที่เราเลือกดาวน์โหลดมานั้นมีความละเอียดเท่าไหร่ด้วยนะครับ ถ้าไฟล์ต้นทางความละเอียดไม่ถึง Full HD ไม่มีความละเอียดสูงที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี ไม่มีความละเอียดที่ หนึ่งพันสี่สิบ พี หรือ สอง เค รวมถึงไม่มีความละเอียดที่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ พี หรือ สี่ เค ตัวเลือกก็จะไม่แสดงขึ้นมาครับ ซึ่งในตอนต้นของคลิปนี้เพื่อนๆได้ดูวิธีง่ายๆ ในการเช็คความละเอียดของวิดีโอที่อยู่ในเพจ Facebook และ Facebook Watch นั่นเองครับ ถ้าอยากดาวน์โหลดไฟล์วิดีโอความละเอียดสูงได้ ไฟล์ต้นฉบับก็ต้องมีความละเอียดสูงด้วยเช่นกันครับ ในตัวอย่างนี้เราจะไปดาวน์โหลดไฟล์วิดีโอเซฟไฟล์วิดีโอจาก Facebook ที่ความละเอียด สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ พี หรือที่ความละเอียด สี่ เค กันครับ วิธีนี้เราจะได้ไฟล์วิดีโอผลลัพธ์เป็นไฟล์ที่มีความละเอียดสูงสุดเท่ากับไฟล์ต้นฉบับ มาเก็บไว้ในเครื่องเพื่อเปิดดูแบบออฟไลน์ เปิดดูได้ทุกที่ทุกเวลาโดยไม่ต้องมีอินเทอร์เน็ตเลยครับ ทำได้ง่ายๆ สะดวกใช้ดีต่อใจมากๆ ให้เพื่อนๆแตะคำสั่ง Render ทางด้านขวาของความละเอียดของวิดีโอที่ต้องการครับ เมื่อแตะเลือกแล้วให้รอให้เว็บ SnapSave ทำการประมวลผลให้กับเราครับ เช่นเดียวกันครับ ขั้นตอนนี้จะใช้เวลาแตกต่างกันไป ขึ้นกับความยาวของคลิปวิดีโอ ถ้าคลิปวิดีโอยิ่งยาวก็จะใช้เวลาในการประมวลผลนานขึ้น ถ้าวิดีโอที่เพื่อนๆเลือกดาวน์โหลดมีความยาวหลายนาที เวลาที่ใช้ในขั้นตอนนี้ก็จะนานขึ้นนั่นเองครับ ให้เพื่อนๆรอจนการประมวลผลสำเร็จเรียบร้อย ปุ่มดาวน์โหลดวิดีโอจะแสดงขึ้นมา ให้แตะเลือกได้เลยครับ จากนั้นในข้อความถามยืนยันที่แสดงขึ้นมา แตะดาวน์โหลด วิดีโอจะเริ่มดาวน์โหลด สังเกตได้จากการทำงานด้านหน้าในแท็บบาร์ของ Safari ซึ่งระยะเวลาที่ใช้ในการดาวน์โหลดนี้จะแตกต่างกันไปนะครับ ขึ้นอยู่กับความเร็วในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตของแต่ละคน รวมถึงความยาวของไฟล์วิดีโอ และความละเอียดของไฟล์วิดีโอด้วยครับ วิดีโอยาวๆ และมีความละเอียดสูงก็จะมีขนาดไฟล์ใหญ่ขึ้น ใช้เวลาในการดาวน์โหลดนานขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งถ้าระยะเวลาที่ใช้ในการดาวน์โหลดนี้ค่อนข้างนาน เพื่อนๆสามารถปล่อยเครื่องไว้ก่อน ปล่อยให้เครื่องดาวน์โหลดไปได้ครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จ ปุ่มลูกศรในวงกลมสีน้ำเงินจะแสดงขึ้นมาด้านหน้าในแท็บบาร์ของ Safari ให้เพื่อนๆแตะที่ปุ่มวงกลมนี้ได้เลยครับ ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะรายการดาวน์โหลด กรอบแสดงรายการดาวน์โหลดจะเปิดขึ้นมา พร้อมแสดงรายชื่อไฟล์วิดีโอที่เราดาวน์โหลดมาพร้อมขนาดไฟล์ให้ทราบ ให้เพื่อนๆแตะปุ่มรูปแว่นขยายทางด้านขวา เพื่อดูตำแหน่งของไฟล์วิดีโอในแอปไฟล์ได้เลยครับ เมื่อแตะปุ่มนี้แอปไฟล์จะเปิดขึ้นมาพร้อมแสดงตำแหน่งของไฟล์วิดีโอ เพื่อนๆสามารถแตะบนไฟล์วิดีโอค้างไว้ เมนูจะเปิดขึ้นมา ให้แตะคำสั่งขอรายละเอียด ในหน้าจอแสดงรายละเอียดของไฟล์ เมื่อเลื่อนลงไปในหัวข้อขนาด เพื่อนๆก็จะเห็นขนาดของวิดีโอแสดงขึ้นมาให้ทราบ ในตัวอย่างนี้เราได้ดาวน์โหลดไฟล์วิดีโอความละเอียดสูงมาเรียบร้อยแล้ว โดยเป็นไฟล์ที่มีความละเอียด สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ พี คูณ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ พี ได้วิดีโอที่มีความละเอียดคมชัดสูงสุดเท่ากับไฟล์ต้นฉบับเลยครับ ในหน้าจอนี้ยังมีข้อมูลอื่นๆของไฟล์วิดีโอให้ดูอีกด้วยครับ เช่น ประเภทของไฟล์ ขนาดของไฟล์ ระยะความยาวของวิดีโอ เป็นต้น เมื่อดูข้อมูลต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้แตะคำสั่งเสร็จสิ้น เพื่อปิดหน้าจอรายละเอียดนี้ได้เลยครับ ถ้าต้องการเปิดดูวิดีโอ ก็สามารถแตะบนไฟล์วิดีโอเพื่อเปิดขึ้นมา แล้วแตะปุ่ม Play เพื่อเปิดดูได้ง่ายๆ แบบนี้เลยครับ เพื่อนๆที่ต้องการดาวน์โหลดคลิปวิดีโอจาก Facebook ที่มีความละเอียดสูงแบบ Full HD หนึ่งพันแปดสิบ พี หรือความละเอียดแบบ สอง เค สี่ เค สามารถใช้วิธีง่ายๆในคลิปนี้เพื่อดาวน์โหลดไฟล์วิดีโอได้ตามต้องการเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ